สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะมาเปิดราคาควายเด้อครับเด้อ อยู่บ้านนี่แหละครับผม นี่ครับเป็นลูกแม่ครับผมเป็นลูกเก้าเจริญครับผม มีใบพร้อมนะครับเนาะ ลูก เป็นลูกเก้าเจริญครับผมเป็นแม่บ้านๆเนาะครับผม นี่นะครับเบื้องหน้าตาแม่เนาะครับเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับผมมีวัตถุยาง อ่องกับมีครับผม เล็บงามเล็บดี เป็นแม่บ้านๆเนาะครับสูง สูงกระสิบประมาณร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะบวกลบเด้อครับเด้อบวกลบร้อยสี่สิบ ลูกของเขาก็ได้ประมาณจาก ห้าหกเดือน ประมาณนี้เนาะครับเนาะเป็นลูกเก้าเจริญมีใบพร้อมครับผม เมืองไทยครับผม เป็นลูกตัวแม่ครับเมืองไทยครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาบ่าวโจได้เลยครับผม ศูนย์แปดแปดห้าสี่แปดแปดสามแปดหนึ่งนะครับเด้อ เป็นลูกเก้าเจริญมีใบรับรองพร้อมเลยครับ นี่นะครับหาง หางไง หางไงดีครับผม ลูกกินนมอยู่ครับ ท้ายมะนาวตัดครับผม เบื้องหน้าตาลูกครับลูกสาว ลูกเก้าเจริญครับผมนะครับ สนใจโทรมาหาได้เลยครับเด้อ ราคาเปิดไว้ที่แปดสิบครับผมต่อรองได้ครับผม นี่ครับ นอนต่มเลยครับเด้อ ลูกเก้าเจริญครับผมโทรมาได้ครับผม ราคาคุยกันได้ครับผม ต่อรองได้ครับเป็นลูกตัวเมีย ลูกเก้าเจริญครับผมมีใบพร้อม ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับลูกมีหมดทุกอย่าง ตอนนี้กินนมอยู่ครับ แม่ตอนนี้มันได้สามเดือนครับประมาณสามเดือนครับผม ทับกับเจ้าน้ำโชคครับท่าน แต่บ่มีใบเด้อครับเด้อ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าทับกับน้ำโชคหาใบบ่มีครับผมนี่แหละครับหาแม่บ้านๆครับผม แม่ก็สูงกะ ประมาณร้อยสี่สิบครับผม ถ้าบ่ถึงกับบวกลบได้ ร้อยสามเก้าเดือนร้อยสี่สิบนี่แหละครับประมาณนี้ครับผม ควายอยู่บ้านหมอไต้ครับผม อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผมอันนี้คือลูกเก้าเจริญครับผม หันหน้ามาอยู่ละนี่ครับผม ตาเทียมเข้มช้ำ ทะลักควายไทยชัดเจน ยาวดีครับผมแข้งขาดี ตอนนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่าเด้อครับเด้อลูก ลูกสาวเนี่ย สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่าครับผม นะครับอันนี้คือแม่ครับผม ยาวดีครับผม ผู้ใดมักสายพัฒนาเอาไปพัฒนาเด้อครับเด้อ ให้ลูกดีครับแม่เนี่ย แม่น้อยๆแต่ว่าให้ลูกดีครับผม มาเบิ่งตัวแท้ได้ครับอยู่บ้านบ่าวโจครับผม เบิ่งดากลูกเลยครับผม ทายมะนาวตัดเงาหางไงครับผม กินนมอยู่ครับ นี่นะครับแม่ หูเลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อแม่นี่เลี้ยงง่ายง่าย นี่ครับนี่ละ เลี้ยงง่ายครับผมเลี้ยงง่าย ขอตันจะลือหมดเลยครับผมลูกตัวแม่ ใกล้ซ้ำแม่เหรอแม่บ้านๆแต่ให้ลูกมีผลงานครับผมให้ลูกดี เมืองไทยครับผมเมืองไทยลูก บ่ได้อาบน้ำครับนอนตุ่มครับผมนอนตุ่ม เบิ่งคอตันจะลือครับผม มาเบิ่งได้เด้อครับเด้อ ราคาบ่าวโจเปิดไว้ที่แปดสิบครับผม ต่อรองได้ นี่แหละครับ แม่ลูก สนใจยังไงก็โทรมาหาบ่าวโจได้เด้อครับเด้อ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ แปด แปด สาม แปด หนึ่งครับผมราคาจับต้องได้ครับผม ลูกนี่ตัวประข้อข้อประเค็งครับผม เบื้องด้านหน้าครับ นี่เด้อครับด้านหน้า ลูกเก้าเจริญครับผม นี่ครับแม่ครับผม ยาวดีครับผม เป็นแม่บ้านๆเด้อครับเด้อ แม่บ้านๆครับผม นี่ครับเบื้องหน้าลูกครับ เป็นลูกตัวเมียครับผม แข้งขาดีตาเตี้ยมแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน นะครับผมแม่กับมันแล้วประมาณสามเดือน ช่วงนี้ก็มันแรงเนาะครับเนาะ ไปก็ธรรมดาแล้วครับผม นี่ครับผม จังใดก็โทรมาหาบ่าวโจได้เลยครับเด้อ ถ้าท่านคลิปนี้ก็ไปที่นี่แล้วนะครับเนาะกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ